ขุมพลังดีเซลมาแล้วครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นี่คือ GWM POER SAHAR ดีเซลโชว์ตัวครั้งแรกในงาน Tank Fest 2025 นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า GWM ประสบความสำเร็จมากกับการนำเครื่องยนต์ดีเซลมาใส่ในแท้ง 300 นะครับ จนปัจจุบันนี้มียอดสะสมสูงถึง 5,000 คันนะครับ แล้วก็แตกลายออกมาติดตั้งในแท้ง 500 ดีเซล และล่าสุดมาถึงคิวของรถกระบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในแง่ของสเปคนั้นแน่นอนเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 184 แรงม้า ประกบกับเกียร์ออโต้ 9 สปีดนั่นเอง รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ได้ต่างถ้าเทียบกับตัว POER SAHAR HEV ที่จำหน่ายไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะเห็นได้ชัดก็คือมีการตกแต่งสีดำรอบคันนะครับ แล้วก็ฝากระบะท้ายจะเป็นลักษณะแบบปกติเหมือนกระบะทั่วไปจะไม่ได้เป็นแยกชิ้นเหมือนตัวไฮบริดนั่นเอง ส่วนภายในห้องโดยสารยังคงจัดเต็มทั้งฟังก์ชันและความหรูหรารวมไปถึงหน้าจอนะครับทัชสกรีนที่ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของค่าตัวนั้น เดี๋ยว GWM จะประกาศในเร็วๆนี้นะครับ และ Carsideteam เองก็จะได้ไปลองขับด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลมาใส่ในรถกระบะคันด้านหลังผมนี้จะเป็นอย่างไร เร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนครับ